สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Realyulgangmobile นะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาตีบวกอาวุธนะครับผม นี่เห็นไหมผมยังบวก 20 อยู่เลย เนี่ยของคนอื่นเขาไปบวก 21 22 25 กันละ เนี่ยผมไม่ได้ตีเลยตั้งแต่มันอัพ patch มาเนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะมาตีนะครับผม ซึ่งเวลาตอนนี้ก็คือตี 1นะครับผม มันเป็นเวลาที่เหมาะกับการตีบวกมากเลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอังคารเนี่ยครับผมมันจะปิดเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเหมาะมากเลยครับที่เราจะตีบวก เพราะว่าเราจะเปิดใช้ยันโยกังพรีเมียมกันครับผม ซึ่งพอผมใช้ยันเนี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมพรุ่งนี้พอเซิร์ฟมันปิดปั๊บ เดี๋ยวเวลาเซิร์ฟเปิดเนี่ยมันก็จะชดเชยมาให้ยันโยกังพรีเมียม1วันเหมือนเดิมครับผม ซึ่งผมก็จะเก็บไว้ในการตีบวกรอบต่อๆไปนะครับ ก็การใช้ยันโยกังพรีเมียมนะครับ มันจะช่วยเพิ่มอัตราการตีบวก 5% นะครับผม โอเคว่าแล้วเราไปตีบวกกันเลยดีกว่าครับผมเปิดใช้ยันก่อน นี่เห็นไหม มันจะเพิ่มโอกาสเสริมพลังนะครับผม 5% เลยนะครับ โอเคสำหรับคนที่คิดว่ายันโยกังพรีเมียมเนี่ยจะเปิดวันไหนถึงจะคุ้มดี ผมมองว่าเปิดวันก่อนที่จะปิดเซิร์ฟเวอร์ครับผม คุ้มที่สุดแล้ว สำหรับสายฟรีเนี่ย ถ้ามีเนี่ยก็ใช้วันก่อนที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เป็นวันตีบวกได้เลยนะครับ โอเค ติดตั้งยันโยกังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ตีบวกกระบี่ก่อนเลย นี่นะครับ ผมทำคัมภีร์มาแล้วเนาะ แล้วก็การแต่งเนี่ยผมทำมาได้แค่ 5-6 อันเอง เพราะว่าอัตราการสำเร็จแม่งโคตรยากเลยครับ ประมาณ 20% เองอะแล้วผมเสียไปอย่างเยอะเลย ซึ่งวันนี้ของผมมันก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่หรอก แต่ก็แบบไหนๆก็เอาหน่อยวะ ก็นั่นแหละผมก็เลยมาจัดเลย เพราะแล้วเราบวกกระบี่เลยนะครับ ไปใส่นี่เลย ป้าย A เลย 29% นะครับผมโอกาสสำเร็จไป 1 2 3 ปึ๊บ ติดไม่ติด ติดไม่ติด ติด โอ้ไม่ติดครับโอเคไม่เป็นไร ต่ออันที่2ครับ 29% ไป 21 21 21ไม่ติด โอเค ไปลดมาเหลือ 26% แล้ว 29% ไม่ติด 26% มันจะติดไหมเนี่ย ไป 1 2 3 ปึ๊บ 21อ๋อโอเค ไป 21 โอเค 21โอ้โห 21 นี่พลังเพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้อง300เลยนะ โอ้แจ๋วแจ๋วโอเค 22 22 2อ๋อไม่ติดครับ โอเค ทีสุดท้ายแล้วนะ ไอยันคุ้มครองผมหมดแล้ว โอเค 1 2 3 ไป 12 2โอ้โห จบแล้ว จบแล้วครับผม ยันคุ้มครองผมมีแค่นี้ครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปตีปอกแขนกันดีกว่า ผมมีนี่อยู่4อันนะครับผม กันแตก ก็ตีแบบนี้แล้วกัน ไป ไม่อยากคาดหวังแล้ว ไป โอ้ ไม่ติด ที่ โอ้โห ไม่ติด ทีสุดท้ายแล้วนะครับ ไป โอ้โหเอ้ายังไม่หมดนี่หว่าอันนี้ยังเหลือกันนึงรอบนี้แหละทีสุดท้ายของจริงละขอแบบติดหน่อยให้มันมีอะไรคืบหน้าหน่อยนานๆตีบวกทีไป 1 2 3 18โอเคเรียบร้อยบวกไม่ติดนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันคือจริงๆอ่ะผมอยากจะตีบวกมากกว่านี้นะแต่ผมดันลืมดูนะครับผมว่าไอยันคุ้มครองเนี่ยไอยันกันแตกผมเนี่ยมันมีแค่นี้เว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเสียยันโยกังไปก็ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวมันก็ชดเชยมาให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครมองหาวันตีบวกอยู่เนี่ยวันที่เหมาะที่สุดเลยผมก็จะมองเป็นวันที่ก่อนที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเรากดยันได้เลยเราไม่ต้องกลัวเสียเลยยังไงเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ก็ชดเชยมาให้เราอยู่ดีครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆเนาะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้รอบหน้าเนี่ยผมจะมาเปิดกล่องนะครับผมแต่ก็ขอรอไว้ก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย